วันนี้นั่งว่างๆ ไม่มีงาน ไม่รู้จะทำอะไรก็ จะตัดกระดาษเล่น ก็เดี๋ยว เราจะลองตัดดูกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ สี่เหลี่ยมจัตุรัส พับเรื่อยเปื่อยพับครึ่งมางี้กัน ลองดูก่อนนะ ไม่รู้จะเป็นลายอะไร แล้วก็ พับอีกครั้งหนึ่ง มาอย่างนี้ แล้วก็ พับอีกครึ่งหนึ่ง เป็นอย่างนี้ ไม่ลางแบบหรอกนะ ว่ากันไปเลย เล็มหน่อย ตัดไปมั่วๆนะเนี่ย จะต้องถ่ายไว้ เพื่อตัดออกมาแล้วมันสวย อืม ต้องถ่ายไว้ เพื่อตัดมาแล้วมันสวยแล้วคราวหน้าถ้าเราจะตัดลายนี้อีก เราก็มีต้นแบบ อืม อืม อือฮึ เห็นไหมอ่ะ ความจริงแล้วในในเฟซเราเนี่ย มันจะมีกลุ่ม ตัดลายกระดาษอยู่ แต่ว่า เขาก็ถ่ายเฉพาะรูปสำเร็จที่เขาตัดออกมาแล้ว มันไม่ได้เห็น ว่า เขาทำยังไงมันถึงได้ตัดมาเป็นอย่างนั้น นะ นี่ฉันก็ตัดไปเรื่อยเบื่อแหละ แต่เดี๋ยวมันออกมาสวยก็ ค่อยว่ากัน เลยเก็บไว้ดูได้ ไม่รู้มันจะเป็นออกมาสภาพไหน ลองดูนะ ตัดลงไปงั้นแหละ ลายอะไรก็ไม่รู้ แต่ก็ เข้าท่าดี นะ เดี๋ยวจะ ดูเป็นแนวทางเดี๋ยวนี้งานตัดกระดาษมันก็ มีกลุ่มนิยมอยู่ เออ ตารางแบบดีๆอย่างเขาก็จะดีกว่านี้อยู่หรอก นี่ มันเป็นอย่างนี้ เอออ๋อนึกได้อย่างแล้ว เดี๋ยวจะตัดตุ๊กตา ตุ๊กตาจับมือ เวลาพับ พับเหมือนพัด สลับไปสลับมา อย่างนี้ พับเหมือนพัด เผื่อน้องๆเพื่อนๆที่เป็นครู จะเอาไปจับบอร์ด ก็พับไปเรื่อยๆยาวๆอ่ะเราอยากได้ยาวแค่ไหนก็พับไป เดี๋ยว ต้องเอาดินสอหน่อยคร่าวๆนะ อันนี้หัว กลมๆนะคร่าวๆ แขน มีมือ บ่านี่คือมือ ตุ๊กตาอาจจะรูปร่างอัปลักษณ์หน่อยนะ อืม มองเห็นกันไหมอ่ะ ขา ฉันก็วาดไม่เก่ง ขา ขา อืม ก็ถ้ามีโอกาสก็ไปทำกันสวยๆงามๆนะ นะเริ่มปลายเท่ากันก่อน ทีนี้ ก็ตัดตามนี้ เผื่อน้องๆ เพื่อนๆที่เป็นครูอาจารย์ จะเอาไปใช้ ฉันก็ตัด เล่นกันว่าไป สำคัญตรงนี้อย่าให้ขาด เดี๋ยวมือมันจะไม่จับกัน โชะ อีทางนี้ต้องให้ได้มุมตรงนี้จริงแล้วเนี่ยนะ นี่นี่ ทีนี้ ตาก็มองไม่เห็นแล้ว เส้นไหนเป็นเส้นไหนล่ะ <laughs> อ้าวนี่ ไม่รู้ถูกเส้นไม่ถูกเส้นแล้ว อืม นี่ มันจะเป็นตุ๊กตาจับมือ งาน เอาไปจับบอร์ดได้ นะ เออ นี่ ตุ๊กตาจับมือแต่เวลาตัดเอาวาดสวยๆหน่อยนะ อืม